สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านพบกับผมพอหาได้ Channel วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาปูยางอยู่ที่บก3027บ้านทองสายนะครับ เป็นงานทช.จังหวัดบึงกาฬ เช้านี้เราก็ได้เริ่มแล้วนะครับ เราลุยกันแต่เช้า รถบดแล้วก็ได้ ทำการบดไล่กันแล้วนะครับตอนนี้ ก็ถือว่าเข้า ทำงานเต็มระบบแล้วนะครับเช้านี้เราก็ลุยกัน กับงานบ้านทองสาย ของทช.จังหวัดบึงกาฬนะครับ ช่วงนี้ในหมู่บ้านนะครับแคบนิดนึงนะครับถนนกว้าง6 เมตร ความหนาอยู่ที่4 เส้นนะครับ ในหมู่บ้านค่อนข้างแคบนะครับ6 เมตรออกนอกหมู่บ้านก็เป็น8 เมตรนะครับความกว้างของถนนเส้นนี้ วันนี้เราก็เป็นการปูประกบเลนนะครับ กับ งานทช.บึงกาฬ หมายเลขทางก็บก3027บ้านทองสาย วันนี้เราก็ปูกันมาเรื่อยๆอยู่นะครับตั้งแต่เช้า รถปูยางก็เป็น BF 800P เป็นรถปูล้อยาง สองล้อเหล็กเรานี่ขยันนะครับไล่ตาม ตลอดนะครับไม่ให้ห่าง หมดดำเข้าหมดดำเข้าเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ข้ามมา แปลงที่2แล้วนะครับ แปลงนี้ก็เป็นงานเสริมผิวคอนกรีต รถที่นำส่งก็เป็นของแรงงานหล่มสัก รถปูยางของเราก็เป็น โอแม็ก VF 800P คันที่เราใช้อยู่ประจำนะครับ เป็นรถปูล้อยาง ถัดลงมาก็เป็นรถ2ล้อเหล็กซาไก SW 800หลังจาก2ล้อเหล็กก็จะเป็นรถบด ล้อยาง3คันนะครับ ล้อยางคันที่นำหน้าก็เป็นรถ ซาไก TS 200นะครับคันนี้ เป็นรถบดล้อยางขนาด9ล้อนะครับ น้ำหนัก รถเปล่าก็8ตัน600นะครับ คันที่2ก็เป็น T2 นะครับเป็นรถบดล้อยางขนาด7ล้อ คันที่3ก็เป็น T2 เหมือนกันนะครับเป็นรถบดล้อยางขนาด7ล้อ รถบดล้อยางขนาด7ล้อนี่น้ำหนัก อยู่ที่13ตัน580นะครับ เติมน้ำเข้าไป20ตันพอดีนะครับ ล้อยาง7ล้อ2คันนี้นะครับ ตอนนี้เป็น TS 200น้ำหนัก8ตัน6นะครับเติมน้ำเข้าไปก็เป็น13ตันนะครับ วันนี้เราก็ได้ทำการปูยางดันกันมาทั้งวันแล้วนะครับวันนี้ ก็จะถึง จุดสิ้นสุด ของงานเราวันนี้ก็ เชื่อมที่หมายเลข ทางหลวง212ซ้ายก็บึงกาฬขวาบุงค้านะครับ วันนี้เรายังไม่จบนะครับ น่าจะค่ำเลยนะครับวันนี้งานของเรา เรียนเดี่ยวของเรา ก็ได้สิ้นสุดลงแล้วนะครับ ได้เชื่อมหมายเลขทางหลวง212เรายังต้องกลับคืนไปปูประกบขึ้นมาอีกนะครับยังไม่จบ ยังของเราก็เหลืออยู่อีก5 พ่วงครึ่ง วันนี้ค่ำนะครับวันนี้ ตอนนี้ก็อยู่ในเลนประกบนะครับ กำลังเข้าสู่ โหมดการทำงานกลางคืนนะครับ ดูระบบ ไฟนะครับ การทำงานของเราคืนนี้ระบบไฟก็พร้อม วันนี้ผมต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน เดี๋ยวค่อยพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ